มันย่าง
อย่างมัดผมนี่อยู่นี่
มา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 เลย
อะ หำ
สวัสดีครับ
อ่ะ
เทคไทยบัวไทยถือ โอ้ยเอา
นี่นี่นี่ตรงนี้
เออ
เอาอาบมาจังไหนมาส่งอยู่เอารถเข็นมาส่งเขาก็บอกไปจัดฉากกันนะผมว่าหนังเมื่อเข้าอยู่
เออ เออ โอ้ยมันหัวหลมแบบหัวเรา
น้ำบ่อาบพี่น้องน้ำบ่อาบล่าสุด <laughs> โอ้ยเย้าน้ำบ่อาบค่ะ
โอ้ยเขาฆ่า จัดฉากสวยงามอยู่หมอแล้วเลยเมื่ออาบ
พระเอกบ่ทันได้ออกพี่น้องพระเอกไง พระเอกหำหวาน <laughs> อ่ะอ่ะซ้อมซ้อม
อันตอนนี้มันมันแค่ว่าหาพันมาหาคน จะว่าข่อยว่าจะว่าข่อยว่าอายบ่
อ่ะตอนเนี้ย
จะว่าข่อยว่าอายบ่วะ
บอบอบออายดอกเจ้าน่ะ
อีกแล้วอาบแล้ว
<laughs> น้ำว่าอาบแต่จะสุดเก่าติ โอ้ยซักแล้วมือก่อน อ่ะคือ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 ไอ้ลูกลูกอ่ะลูกแล้วมั้ง <laughs> เอาไว้ เอา เอาประธาน แอลออนก็หันนี่แอลออนก็หัน ให้จังสิไหม เอามาเจ้าว่าคือ ให้เห็นบ่าวนอนหน้าเบิ่งเนี่ยบ่าวนอนหน้าเฮ็ดบ่เป็น แอลอ่อนๆไปไปสอนไปละ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ช่องผมไม่ทำเลยต้องต้องมีอะไรพิธี
ไปทางนู้นไปทางนู้น อ่าเอาอะไรเอาอะไร โอ้ยเอาเป้ามาถึกมองพี่มองเป้ามันอยู่พี่
โอ้สิเวนผมอยู่อายเพื่อนจะว่าข่อยว่าอายบ่
ว่าอาย ว่าอายกล้องซื่อๆดิว่าอาย
เจ้าให้จะสีข่อยว่าอายบ่
คือคอยปิดตาแล้วอ่ะคอยปิดตาแล้วคอยท้าตากล้องอ่ะเอา
เอาสิเราเลยมุ้ยเพียงแหม
เอาเด้อเพียงนางอ่ะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึกตึก
เอาละเอาละเอาละโอ้ย โอ้ก็ได้ อันนี้เบิร์ดเตี้ยนี่เนี่ยอันละทราบ เอาซื้อมาบิด
หมอแก่นปวดเหี่ยว
ทำ ทำทำรูดพอแค่ทำรูด
เอามาจูบไก่พัดลมจะตัว
ก็ยังว่าหำเหี่ยวเนี่ย
ไปดมก็ได้
มาล่ำหำเหี่ยวว่าหมอแก่นหำเหี่ยว
มึงลองมือแต่แล้วเดือนนะกินสบู่เลย
กินหัวค่อยเลยโต
ลงไม่ดีกว่า บางหันมันเป็นค่อยแล้ว บางหันมันเป็นค่อยแล้ว
เบิ่งสีปั้นให้
บางหันมันเป็นค่อย
นั่นเลย นั่น
จะเสีย คนนั่งตู้นั่นน่ะ
เปลี่ยนไฟอาย
มองเงินบ่มากมากมองเดียวหูมองแม่มากมองใด มองตา
แต่ไม่ได้ขี้เกียจให้ย่าอยู่
สารนั่นสันสันนี้ น้ำตาอีนาง
ระบาดเขาอยู่รถกันยังมาหน้า แค่นั้นนี่ ไปโดนแท้ไป แม่ไม่ นักล่าเรื่องกัน เดือนลำดาวเราเดือนไม่แต่ น้ำยังแม่ เอามัวได้ตัว ที่มันดาฉัน โอ้ยไม่ได้โอ้ยไม่ได้ดา จะตีมวย บอลแล้วตีมาตีลงเล่า บอลว่าจะบอล อ่ะมันล่าออกด้วยมือขวดจะมา ขอขมาดิมาเพราะว่า ไปร่วมเกิน
ว่าเมียมันเสียระบบครับผม
ก็ว่าซะแต่แม่งหัวกูกูก็สิแล่นหนีว่าท่านมูดอก
อ้วนแม่ลูกที่ไหนใหญ่แกจะลูก
มานั่งมากินแตง
หนาว เดี๋ยวเดี๋ยวต้นนม
อืม เอ้ยบ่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 มีจูนหน้าผากวะ
จุดที่ละ
บ่แน่จริง
นั่น